ก็เดินขึ้นมาเที่ยว Yellow Sand Dune เอ้ย Yellow Sand Dune ครับ ครับนี่ก็คือ Yellow Sand Dune นะครับ ที่มุยเน่เวียดนาม นู่นครับขอบฟ้าครับไปดูพระอาทิตย์ตกดินกันครับ